ครับก็สวัสดีนะครับ สมาชิกเพจเซียนพันร้อยทุกๆคนนะครับ ก็มื้อนี้ก็สิมาคุยกันนะครับมาเฮ็ดคลิปลงในเพจนะครับ คลิปนี้จะเว้าถึงเรื่องของ การสิเฮ็ด เล้าเขาเอิ้นอิหยังเฮ็ดล็อกไก่นะครับเฮ็ดคอกไก่เฮ็ดหยังนะครับ ที่แบบว่า สิเฮ็ดโรงเรือนมาตรฐาน ก่อนหรือว่าควรสิมีสายพันธุ์ที่มันมีมาตรฐานก่อนนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ความคิดผมนะครับ เพราะว่าผมไปเห็น หลายๆคนนะครับน้องๆโดยเฉพาะน้องๆหลายคนวัยรุ่นหลายๆคนครับ มักจะโพสต์ว่าฝันมีความฝันอยากได้เล้าไก่จั่งซี้จั่งซี้ครับ อยากได้เล้าไก่อยากได้เฮ็ดเอาแบบมาถ่ายลงนะครับ เป็นคอกไก่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกงามๆของซุมใหญ่เขานะครับบอกว่าอยากมีจั่งซี้เด้ กำลังหาเงินสิเฮ็ดคอกไก่สิเฮ็ดเล้าไก่แบบนั้นสิเฮ็ดล็อกแบบนั้นนะครับเฮ็ดไก่ปล่อยล็อกเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแยกไว้งามๆนะครับ ว่าลงทุนหลายครับหลายบางคนก็คิดบางคนก็เฮ็ดเริ่มต้นด้วยการเฮ็ดคอกไก่เลยเฮ็ดล็อกผสมเฮ็ดล็อกโรงเรือนมาตรฐานนะครับ สำหรับผม <coughs> โดยที่บางที่นะครับการเฮ็ด ผมว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นเรื่องรองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เฮ็ดทีหลังนะครับ เรื่องโรงเรือนมาตรฐานนะครับ สิ่งที่ควรเฮ็ดก่อนนะครับ อันดับเริ่มต้นเลยที่ควรจะเฮ็ดก่อนก็คือ สร้างสายพันธุ์ไก่ให้มันมีมาตรฐานนะครับ ไก่เราที่เราเลี้ยงนะครับให้มันมีมาตรฐานก่อนนะครับให้มันมีความเก่ง <coughs> มีความเก่ง ตาม ที่ตลาดนิยมนำนะครับแล้วเราสิเฮ็ดให้มันยั่งยืนได้เราก็ต้อง อ้างอิงกระแสตลาดนำนะครับบ่แม่นว่าสิมองข้ามอย่างเดียวนะครับ มันต้องเบิ่งว่าตลาดเขาเล่นแบบใดเราก็ต้อง พยายามคิดว่าต่อไปเขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้พัฒนาไปให้มันถูกตลาดนะครับเพื่อที่เราจะได้ขายของได้ง่ายๆนะครับ ผมเห็นน้องๆหลายคนนะครับ บางคนก็ลงมือเฮ็ดบางคนก็ เจียดเงินเจียดคำมาเฮ็ดล็อกผสมเฮ็ดเล้าผสมก่อนนะครับทั้งๆที่ยังบ่ทันมีสายพันธุ์ที่ลงตัวสายพันธุ์ยังบ่ทันได้ดีอยู่นะครับ ผมว่ามันเป็น คล้ายๆการลงทุนที่สูงก่อนนะครับ มัน ทั้งที่จริงแล้วการเลี้ยงไก่นี่มันควรสิสร้างรายได้ให้เราขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยสิไปพัฒนาอย่างอื่นนะครับ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่าการที่เรามีสายพันธุ์ที่มันดีก่อนเนี่ยนะครับไก่ดีๆไก่เก่งๆเอามาเพาะก่อน นะครับพอออกมาแล้วได้ดีมีความนิ่งของพันธุกรรมนะครับ ออกมาแล้วใกล้เคียงกันลูกเต้าออกมานะครับ <coughs> มันอาจจะ แล้วพอมันถ้ามันออกมาดีมันถูกตลาดตลาดต้องการแบบที่ เราเฮ็ดออกมาได้นะครับถ้าเรามีไก่ดีมีมาตรฐานออกมาแบบนั้นแล้ว เราก็สิขายได้เรื่อยๆแล้วเราก็สิมีเงินมาเฮ็ดเล้าดีๆล่ะครับมาเฮ็ดคอกผสมดีๆเฮ็ดโรงเรือนมาตรฐานดีๆได้นะครับ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการสร้างโรงเรือนที่มาตรฐาน สร้างคอกผสมที่มาตรฐานลงทุนไปกับส่วนนั้น ในตอนแรกแล้ว เราก็สิ อาจสิบ่มีเงินมาหาสายพันธุ์ดีๆได้นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าอาจสิมองว่าคันมีเงินเฮ็ดก็เฮ็ดไปนะครับมันก็ถูกต้องอยู่ครับก็บ่ได้ว่าหยังกันดอก แต่ว่าเพจเซียนพันร้อยเรานะครับเราก็เว้าถึง คนระดับรากหญ้าคนที่บ่ได้มีเงินมีคำอิหยังมากมายนะครับเพจของเรา เราคิดส่วนนี้นะครับก็เลยเป็นการแนะนำกันเว้าสู่ฟังว่า พยายามเฮ็ดไก่ให้มันดีก่อนนะครับโรงเรือนสิเป็นจั่งใดก็ให้มันเป็นไปก่อนขอแค่มัน <coughs> อภัยครับขอโทษหลายๆ กินน้ำเย็นหลายครับก็ <coughs> เสลดนิดนึงนะครับต้องเอาหาขนไก่มาปั้นคอแล้วนะครับช่วงนี้ <laughs> แต่เรามีสายพันธุ์ดีที่มันมาตรฐานแล้วนะครับ เฮ็ดขึ้นมาแล้วมันสิทำเงินให้เราเราสิสามารถ มีโรงเรือนที่ดีได้นะครับช่วงที่เรากำลังเฮ็ดอยู่นี่กำลังสร้างเราก็ อาจสิเอาแค่ตามมีตามเกิดล่ะครับขอแค่มันกันแดดกันฝน กันแดดกันฝนได้ครับมีความปลอดภัยจากหมาจากสัตว์ต่างๆนะครับที่สิเข้ามารบกวนไก่หรือมากัดไก่ต่างหากได้นะครับ อันนี้ ผมอยากยกตัวอย่างของผมนี่แหละครับผมก็ ในฐานะที่ก็เคยเพาะไก่ขายมาเยอะแยะอยู่นะครับ เป็นคนหนึ่งที่ สำหรับตัวผมผมมองว่าผมขายไก่ได้ดีนะครับผมสามารถขายไก่ได้ตลอดนะครับ <coughs> พอขายไก่ผมเริ่มต้นนะครับ ผมเริ่มต้นเลี้ยงไก่นะครับ ผมเอา <laughs> บอกได้นะ มันสิมีแต่กี้ผมเฮ็ดก็เฮ็ดงานก่อสร้างนะครับเป็นคนงานก่อสร้างนี่แหละครับบัดนี้ เจ้านายเพิ่นก็มีนั่งร้านร้างๆครับนั่งร้านเหล็กร้างๆชุดหนึ่งนะครับ มันร้างแล้วล่ะเพิ่นก็บ่ได้ใช้เพิ่นก็กองถิ้มไว้ผมก็เลยเอาไปตั้งขึ้นครับตั้งเสากันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนั่งร้านมันสิเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตั้งเสร็จนะ นั่นล่ะครับนั่นล่ะเล้าไก่ผมอันแรกเลยที่สุดแรกเริ่มเลยครับ ผมก็ตาข่ายมาล้อมทั้งข้างแล้วก็ล้อมข้างบนนะครับล้อมหลังคาแล้วตาข่ายเนี่ยครับ ตาข่ายเชือกเขียวๆเรานี่ล่ะ ล้อมแล้วหลังคามันผมก็เอาถุงปุ๋ยครับผมก็ปาดถุงปุ๋ยพร้อมเลยบ่ได้หนาได้ปาดออกให้มันได้กว้างๆนะครับปาดแบ่งออกแล้วก็มา ปิดไว้ นั่นแหละครับคือคอกไก่ผมคอกอันดับแรกเลย ผมเลี้ยงแบบนั้นมานะครับแต่ว่าไก่ผม ช่วงนั้นเลี้ยงพม่านะครับ พม่ามาล่อ ช่วงนั้นเป็น <coughs> ยุคที่พม่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับผม ก็ได้มาล่อมาเฮ็ดนะครับ ถือว่าเป็นคนแรกๆของเขตที่ผมอยู่นะครับ ยุคแรกๆเลยนะครับ ยุคที่คนยังบ่ทันได้เห็นเคยเห็นพม่ามาล่อพม่าโยก พม่าโยกถอดถอยบ่เข้าเกี้ยว เขายังบ่ทันได้เคยเห็นนะครับ แต่ว่าผมเอามาเล่นกันนะครับ จากพี่ชายผมนะครับก็เอามาเล่นนำกัน เอามาเฮ็ดคนนี่ไปเบิ่งปานเอาบุญครับกันได้ตีนะคนหุ่มเต็มนะครับ ช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็บ่มีเงินนะครับไปโรงงานก่อสร้างเนาะเฮ็ดค่าแรงมื้อละ100กว่าบาทนะครับ ช่วงนั้น ก็ อยากเพาะก็เลยเพาะไว้ครับก็ใส่นั่งร้านนะครับฝนตกมันก็เปียกครับ แต่ว่า พยายามให้รังมันบ่เปียกนะครับรังไข่บ่เปียกไว้ จากนั้นก็มาได้ลูกได้เต้ามาครับก็มาเลี้ยงค่อยเฮ็ดไปนะครับ เก็บเงินได้ก็มีเงินแหน่ก็มาเฮ็ด เป็นซื้อสังกะสีนะครับนี่คือลงทุนสูงสุดละซื้อสังกะสีมา500นะครับ ผมยังจำได้เลยนะครับ เป็นเล้าไก่มาตรฐานที่สุดของผมแล้ว <laughs> ที่เฮ็ดได้นะครับซื้อสังกะสีมา500หลังจากที่ชุดในนั่งร้านนะครับ ชุดในนั่งร้านนี่ผมทับได้2แม่นะครับ นั่งร้านนี่บ่ได้ว่าไปตั้งไว้ในร่มในหยังนะครับเพราะว่าบ้านที่ผมอยู่ ตอนนั้นนะครับ เป็นบ้านที่เพิ่นให้อาศัยอยู่นะครับ มันบ่มี บ้านเราเอิ้นมันบ่มีเทิบมันบ่มีหลังคายื่นไปนะครับ มันก็สุดอยู่แต่ตัวบ้านนะผมก็ไปตั้งไว้หลังบ้าน ฝนตกมามันก็เปียกครับฝนตกน้ำท่วมน้ำเปียกเบิดนะครับหม้องที่ผมตั้งไก่นะ ตั้งนั่งร้านเลี้ยงขังไก่ไว้นะครับ ใส่ค้อนใส่หยังไว้ ชุดนั้นก็คนก็หัวขวนผมล่ะครับผู้ใดมาเห็นก็หัวขวนว่าโอ้ยเฮ็ดขี้ร้ายเฮ็ดคัก คือผมอยากได้ผมมั่นใจว่า คอกผมบ่ดีก็จริงครับ แต่ว่าไก่ผมดีนะช่วงนั้นผมมั่นใจมากเลยว่าไก่ผมดีจั่งนั้น แล้วมันก็เป็นความจริงครับ เมื่อลูกไก่มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็เฮ็ดเงินให้ผมได้ครับทุกตัวนะครับ ชุดนั้น หลายตัวเลยนะครับ บางตัวนี่สมัยนั้นก็ ไก่ตีบอลชนะนะครับไก่เอาไปเขาเจ้าเอาไปตีบอลชนะกลับมาถามซื้อกัน1,100 1,500ขนาดไปตีชนะเดิมพันมาแล้วนะครับ ไปตีสนามนี่นะครับ แต่ว่าไก่ผมเตะไก่น่วมเทื่อเดียว ผมขายตัวละ3,000ได้นะครับ สมัยยังบ่ทันได้เล่น Facebook นะครับ นั่นแหละยุคนั้น มันก็เลยเฮ็ดให้ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้เน้นมุ่งเน้นเรื่องโรงเรือนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผม ขอแค่มันปลอดภัยก็พอนะครับผมมุ่งเน้นไปที่สายพันธุ์นะครับ การพัฒนาสายพันธุ์มากกว่าที่เราสิมามุ่งเน้นเรื่อง ของว่าเราต้องมีโรงเรือนมาตรฐานเฮ็ดให้คนสะออนนะครับบ่จำเป็นนะครับ ถ้าเรามีแล้วเราค่อยเฮ็ดก็ได้ครับส่วนนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้อง เพื่อที่มันสิสร้างรายได้ให้เราเกิดขึ้นในตัวเราได้นะครับให้เกิดให้ตัวเราให้ครอบครัวเราได้คือ สายพันธุ์ที่ดีของไก่นะครับคุณภาพ ความนิ่งการจ่ายลูกคุณภาพของการออกชนเราต้องทำได้นะครับการไปตีไปหยังมาความหมานความหยังมันต้องมีนะครับคุณภาพสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราสิเริ่ม คิดที่สิเฮ็ดขายไก่คิดสิเพาะไก่เลี้ยงไก่ขายไก่นะครับ ก็ อาจสิเว้าวกๆวนๆแหน่นะครับเมื่อคืนนี้นอนดึกนะครับ ท้องเสียนอนบ่ค่อยอิ่มครับมื้อนี้ก็เบิดมื้อบ่ทันได้นอนนะฮะก็ สะลึมสะลือแหน่นิดหน่อยนะครับเบลอๆแหน่ก็จั่งใดก็ขออภัยนะครับจั่งใดก็ สำหรับท่านที่มีงบประมาณสิเฮ็ดก็เฮ็ดครับก็บ่ได้ว่ากันดอกครับ ท่านอาจสิมั่นใจว่าไก่ท่านเก่งแล้วแล้วท่านก็มีงบประมาณสิเฮ็ดโรงเรือนดีๆเท่ๆงามๆครับให้คนสะออนผู้ใดย่างกายไปก็ให้ว่าโอ้คือโพดแท้คือโพดแท้ก็บ่เป็นหยังครับ แต่สำหรับคนที่บ่มี ก็อย่าเพิ่งไปดิ้นรนว่าสิต้องหาเงินมาเฮ็ดโรงเรือนงามๆคือเขานะครับ เราก็เฮ็ดตามมีตามเกิดเราไปครับขอแค่มันกันแดดกันฝนได้แล้วก็มีความปลอดภัยจากสัตว์ต่างๆนะครับที่สิเข้ามาทำลายไก่เราได้เท่านั้นก็พอแล้วครับ แล้วเราก็มาหันมามุ่งเน้นเรื่องคุณภาพของไก่เรา น่าจะดีที่สุดนะครับ เพื่อแล้วก็ที่มองนะครับมองไก่นะครับที่อยากแนะนำคืออยากให้มองตลาดนำนะครับมองไปที่ท้องตลาดเขาเล่นแบบใดกระแสเขาเล่นแบบใดนะครับ มันสิเฮ็ดให้เราขายง่ายขึ้นนะครับสำหรับไก่ลูกไก่ที่เกิดขึ้นมานะครับ ครับมื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆเว้ากันไปม่วนๆครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะจั่งใดก็คอมเมนต์กันได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ เพจเซียนพันร้อยเราบ่ได้มุ่งเน้นในการขายไก่อยู่แล้วบ่ได้โฆษณาขายไก่อยู่แล้วนะครับ สำหรับเพจเซียนพันร้อยนี่เป็นการแนะนำแชร์ความรู้กันนิดๆหน่อยๆครับอาจจะเป็นคำประสบการณ์เราแนะนำกันไปเรื่อยๆครับ ให้ผู้ใดมือใหม่มาผู้ใดยังถือว่าเป็นคนรากหญ้าคือกันนะครับผมก็มาจากรากหญ้าผมก็เป็นคนธรรมดาซุมื้อผมก็เป็นคน ลอกๆต๊อกต๋อยนะครับ คือเก่าล่ะครับบ่ได้ว่าเป็นคนเก่งคนดีหยังหยังดอกครับคนเก่งคนประสบความสำเร็จอิหยังดอกครับแต่ว่าผมก็ เคยผ่านจุดจุดหนึ่งที่เป็นคนเพาะไก่ออกขายได้นะครับเป็นคนเพาะลูกเพาะออกขายเพาะลูกเพาะออกตี ได้ขายคาบ่อนแหน่ขายได้ คนมานำซื้อฮอดบ้านก็มีหลายครั้งนะครับจนมาเริ่มเล่นเฟซนะก็เลยมาขายในหน้าเฟซนะครับ แล้วก็จนได้มาทำงานเป็นคนเลี้ยงไก่ให้เพิ่นมาเพาะไก่ให้เพิ่นนะครับตอนนี้ก็เลิกแล้วนะครับตอนนี้ก็ มาได้เมียนะครับมามีครอบครัวกันก็เลยได้ต้อง ดิ้นรนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังบ่ทันมีเวลาได้กลับไปอยู่กับไก่โดยตรงนะครับ ไก่ที่เลี้ยงที่เล่นอยู่ก็เป็น ก็เป็นแค่ไก่น้องนะครับ เพราะว่าให้น้องดูแล เราก็เป็นคนแนะนำ แล้วก็เป็นคนนำเข้าสายพันธุ์ต่างๆ ที่เอามาให้ แต่ว่าก็ให้น้องเขาเป็นคนดูแลนะครับ เพราะว่าเราบ่ทันมีเวลาสิได้ไปดูแล ได้ไปทุ่มเทเต็มที่นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งจบแล้วนะครับ คอมเมนต์กันแหน่ว่าความคิดผมมันดีบ่ที่สิให้มุ่งเน้นในการพัฒนาไก่ก่อน ก่อนที่จะไปพัฒนาโรงเรือนนะครับ หรือผู้ใดเห็นขัดแย้งจั่งใดก็คุยกันได้ครับ พิมพ์มาคอมเมนต์กันได้ครับ เพราะว่าเฮามันบ่มีถูกผิดอยู่แล้วครับ เรื่องหมู่นี้ครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ และก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ติดตามเพจเซียนพันร้อยเฮานะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเว้าไปเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ก็คือคันอาทิตย์ใดเมียเข้ากลางคืน เฮาก็สามารถเฮ็ดคลิปได้นะครับ ก็สิเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆ ไว้นะครับ ก็ถ้าลงไปเรื่อยๆ นะครับ จริงๆ ก็อยากฝากมือใหม่ อยากฝากคนรากหญ้าคือกัน คนหาเช้ากินค่ำมื้อๆ ไปคือกัน มันก็ได้มีเงินถุงเงินถังนี่แหละครับ แต่ว่ามักไก่ตีนะครับ มักไก่ตี อยากเลี้ยงไก่ตี อยากเพาะไก่ขายให้มันได้เป็นอาชีพ ให้มันเป็นรายได้เสริมขึ้นมานะครับ ก็ฝากติดตามทางเพจเซียนพันร้อยนะครับ เฮาสิให้คำแนะนำกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะครับ แนวใดดีก็แนะนำกัน แนวใดบ่ถูกต้องก็แย้งกันได้ โต้แย้งได้ครับ แต่ถือเป็นความคิดความเสนอแนะกันไปนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เบิ่งติดตามจบนะครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งจบแล้วก็จั่งใดก็ขอคอมเมนต์ ผู้ละคอมเมนต์นะครับ พิมพ์ว่า พิมพ์เลข 1 ก็ได้ครับ คอมเมนต์ เพราะว่าผู้ใดเบิ่งจบก็พิมพ์เลข 1 ให้ผมแหน่ ผมจะได้รู้ว่าคนเบิ่งจบมีจักคนนะครับ จากการที่ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามต่อเด้อครับเด้อ